อันนี้คุณ สองพันห้าร้อย ว่า สี่สิบ สัปดาห์หนึ่งวันหมอนัดอาทิตย์หน้าถ้าไม่ออกอีกจะโดนยาเร่งไหมคะโดนค่ะโดนนะเพราะว่าอาทิตย์หน้ามันจะ สี่สิบเอ็ด สัปดาห์หนึ่งวันนะคะอ่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยกระบวนการของประเทศไทยนะคะก็คือเราจะ รอได้จนถึง สี่สิบเอ็ด สัปดาห์นะคะถ้าเกิด สี่สิบเอ็ด สัปดาห์แล้วเราจะต้องให้คลอดก่อน สี่สิบสอง สัปดาห์ นะคะในทุกรายเพราะว่าหลัง สี่สิบสอง สัปดาห์จะถือว่าเป็นครรภ์เกินกำหนดซึ่งจะสัมพันธ์กับภาวะเสียชีวิตในครรภ์ของทารกเนื่องจากรกเสื่อม นะคะในหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะหมอก็เพิ่งเจอคนไข้รายหนึ่งนะคะซึ่งน้องเสียชีวิต นะคะจากที่รกเสื่อมนะคะเพราะว่าคนไข้มาเจอมาโรงพยาบาลเนี่ยตอนอายุครรภ์สี่สิบสามสัปดาห์กว่าแล้วนะคะเนาะ ทำให้น้องเนี่ย คือ รกน้องอะค่ะไม่ทำงานแล้วพอรกคือต้องอธิบายอย่างนี้ว่ารกเนี่ยเขาจะทำหน้าที่นะคะขนสารอาหารขนออกซิเจนนะคะ ถ่ายระหว่างแม่กับลูกใช่ไหมคะพออายุครรภ์เยอะๆนะคะรกเขาก็จะการทำงานเขาก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงน้อยลงน้อยลงพอเขาทำงานจนไม่ไหวเขาหยุดทำงานนะคะมันก็ไม่เกิดการแลกออกซิเจนก็คือออกซิเจนมันก็จะลดลงทำให้น้องเนี่ยมีภาวะขาดออกซิเจนนะคะแล้วน้องก็จะเสียชีวิตนะคะอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจะไม่ให้อายุครรภ์เกินสี่สิบสองสัปดาห์เพราะว่าพออายุครรภ์เกินไปแล้วนะคะมันก็มีโอกาสที่น้องจะเสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเร่งเอาออกก่อนสี่สิบสองสัปดาห์นะคะ เนาะก็นั่นแหละค่ะถ้าเกิดยังไม่คลอดภายหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะโดนเร่งหรือไม่ก็โดนผ่าคลอดนะคะขึ้นอยู่กับว่าประเมินแล้วคลอดได้ไหมนะคะ